สวัสดีครับ มาเลี้ยงวัวครับ วัวอยู่ข้างบนนี้ครับ แต่ว่า พอดีเห็นลูกนกนะครับ อยู่กลางถนนเลยก็เลยจอด แม่เขาร้องอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ แทบจะไม่เห็นนะครับ <laughs> รถเกือบเหยียบไปแล้วครับ มีตัวเดียวครับ เดี๋ยวให้เขานอนอยู่ข้างถนนนะครับ กลัวรถมาเหยียบเอาครับ นอนตรงนี้นะ สีก็กลืนกับใบไม้เหลือเกินนะครับ ตัวผอมครับ แค่นี้นะครับ ไปดูวัวต่อดีกว่าครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ